สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาแนะนำทีวีขนาด 75 นิ้วนะครับของ Samsung นะครับ รุ่น RU 7001 นะครับ ตัวนี้ให้ความคมชัดอยู่ที่ 8.3 ล้านพิกเซลหรือว่า Real 4K นั่นเองนะครับเป็น UHD TV นะครับ Ultra HD นั่นเองนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นทีวีขนาดไซส์ใหญ่นะครับสำหรับอยู่ห้องรับแขกห้องโถงนะครับห้องนั่งเล่นนะครับตัวนี้ต้องบอกว่า ให้ความคมชัดสูงทีเดียวนะครับให้สีสันที่โดดเด่นนะครับส่วนค่าของ ความสว่างก็จะเป็นตัว HDR High Dynamic Range นะครับให้ความสว่างแม้อยู่ในฉาก ที่สว่างนะครับให้ความมืดสีดำที่ดำสนิทนะครับก็ให้ความคมชัดแสดงรายละเอียดได้ดีทีเดียวนะครับตัวนี้ต้องบอกว่า เป็นสมาร์ททีวีนะครับสมาร์ททีวีก็สามารถที่ จะรับชมอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่า YouTube นะครับ Netflix แอปพลิเคชัน Netflix นะครับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไร้สายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นต่อสายแลนโดยตรงนะครับหรือว่าจะต่อแบบไร้สายก็ได้นะครับตัวนี้ต้องบอกว่า เป็นสมาร์ททีวีนั่นเองนะครับคุณสมบัติพิเศษนะครับปีนี้ปี 2019 นะครับได้ทำแอปพลิเคชัน Apple TV มานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ใช้ iPhone อยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะเข้าชม หนังซีรีส์นะครับ ที่ว่า เราสามารถที่จะซื้อเก็บในแอปพลิเคชันได้หรือว่าจะ เช่านั่นเองนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปดูตอนไหนก็ได้เมื่อเราซื้อนะครับเรื่องตั้งแต่เรื่องละ99 บาทนะครับถึง499 บาทนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแอปพลิเคชันด้านในหรือเมนูด้านใน กันเลยนะครับตัวนี้ต้องกด Home เมนูเข้าไปก่อนนะครับขั้นแรกนะครับ กด Home เมนูนะครับ ก็ double click ที่การตั้งค่านะครับ double click ปึ๊บนะฮะ ก็จะขึ้นเมนูในการปรับภาพนะครับอันดับแรกนะครับเราสามารถที่จะไปปรับภาพเป็นภาพ dynamic นะครับมาตรฐานนะครับธรรมชาตินะครับภาพยนตร์ก็สำหรับเราดูภาพยนตร์ตอนกลางคืนนะครับสีแสงก็จะ drop ลงนะครับทำให้ถนอมสายตามากขึ้นนะครับภาพธรรมชาติก็จะดูกลมกลืนนะครับถ้าดูตอนกลางวันก็ดูเลยครับ dynamic นะครับตัวนี้ก็แสงสว่างจ้าสีสันสดใสน่าดูนะครับ เราเข้าไปดู ในโหมดของเสียงนะครับเลื่อนลงมาอีกก็เป็นโหมดของเสียงนะครับก็ เสียงก็จะมี Optical Out นะครับหรือว่าจะเป็นในโหมดของ Bluetooth นะครับ ในโหมดของ Bluetooth ก็ได้นะครับ เชื่อมต่อ Connect ลำโพงแบบไร้สายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำโพง soundbar เอง หรือว่าชุดเครื่องเสียงนะครับ ที่มีโหมดของ Bluetooth นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้ ถ้าเชื่อมต่อแบบสายก็เป็นสาย optical สายนำแสงนะครับ เป็นดิจิตอลนะครับ ระบบแยกเสียง 5.1 นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นนำเสียงได้ดีทีเดียวนะครับ ตัวนี้ นะฮะเราไปดูเมนูต่อไปครับ Exit ออกไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา อันนี้ อยู่ในโหมดของการเสียบฮาร์ดดิสก์อยู่ หรือว่าตัว thumb drive อยู่ไม่สามารถการเข้าจูนได้นะครับ ในการโหมดแพร่ภาพนะครับ แล้วก็มาเมนูถัดไปครับ เมนูถัดไปเป็นเมนู ทั่วไปนะครับ การจัดการเครือข่ายการเชื่อมต่อเครือข่ายนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่า เชื่อมต่อ Wi-Fi แบบไร้สายได้นะครับหรือจะลองกดเข้าไปนะครับ ตัวนี้ สถานะเครือข่ายนะครับ เปิดการตั้งค่าเครือข่ายเราเลื่อนลงมานะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไร้สายนะครับ เราก็กด Enter เข้าไปครับ อาจจะมีอยู่ 2 แบบแบบเคเบิลนะครับเคเบิลก็คือในกรณีเราจะต่อสายแลนโดยตรงนะครับ เพื่อที่จะดูสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบไม่กระตุกไม่เบลอนะครับ ตัวนี้ก็ไร้สายก็ได้นะครับ สมมุติว่าเรา Enter เข้าไปนะครับ เราก็สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของเราที่บ้านได้เลยนะครับ เราก็ใส่ key ใส่รหัสของเรานะครับ ใส่ password ของเรานะครับ เราออกจากเมนูนี้ไปนะครับ แล้วก็ ตัวจัดการระบบนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีอุปกรณ์ภายนอกนะครับ เชื่อมต่อ HDMI การตั้งค่า AirPlay Apple AirPlay นะครับ สมมุติลูกค้าท่านใดที่มีโทรศัพท์ iPhone หรือว่า iPad นะครับ หรือว่า คอมพิวเตอร์ MacBook นะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้stream ภาพขึ้นได้นะครับให้เป็นภาพเดียวกันนะครับ iPhone ก็ตั้งแต่ iPhone 6 ขึ้นไปนะครับสำหรับของ Samsung เองก็จะ มี แอปพลิเคชัน Screen Mirroring นะครับ หรือว่าตัว Smart View นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะแชร์ภาพ stream ภาพขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง หรือว่าจะเป็นภาพเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ การสนับสนุนทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็บอกว่าเป็นคู่มือการใช้ถ้า e-manual นะครับ การอัปเดตซอฟต์แวร์ นะครับเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเปิดสถานะ ให้อัปเดตตลอดเวลาได้นะครับ ให้ทันโลกปัจจุบันนะครับ แอปพลิเคชันจะทำการอัปเดตเองอัตโนมัตินะครับสำหรับของ Samsung นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูช่องต่อด้านหลังกันครับว่าจะมีช่องต่อแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเมนูด้านหน้าก่อนนะครับว่ามีแอปพลิเคชัน เหล่านี้เราสามารถที่จะโหลดเพิ่มได้นะครับจะมีอยู่ด้านในนะครับ มีสัญลักษณ์ 4 จุดและก็ APP นะครับ S นะครับ แอปพลิเคชัน TV Plus ตัวนี้จะเป็น แอปที่ฟรีนะครับดูหนังฟรีซีรีส์เกาหลีนะครับระดับ HD TV 30 กว่าช่องนะครับเป็นของแอปพลิเคชันของ Samsung ที่แถมมากับทีวีนะครับถ้าเรามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเราก็จะสามารถดูซีรีส์เกาหลีฟรีได้นะครับโดยไม่เสียเงินนะครับ YouTube นะครับ YouTube นะครับอันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชัน YouTube เป็นยอดนิยมนะครับลองเข้าไปดูกันครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตที่บ้านเรานะครับแรงนะครับก็สามารถที่จะ เด้งเข้ามาอัปเดตของ Samsung นะครับ The Explorer นะครับให้ภาพคมชัดอยู่ที่ 4K หรือว่า 8K นะครับเป็นภาพ demo เป็นภาพตัวอย่างนะครับตัวนี้ให้ความคมชัดมากนะครับอินเทอร์เน็ตตัวนี้เป็นตัวเบราว์เซอร์นะครับตัวนี้ ลองเข้าไปดูกันครับ Google หรือว่าเบราว์เซอร์นะครับตัวนี้ ตัวเมาส์นะครับตัวเมาส์นะครับถ้าเราสามารถ เชื่อมต่อเมาส์ไร้สายหรือว่าคีย์บอร์ดในโหมดของตัวเบราว์เซอร์ตัวนี้ได้นะครับเข้าไป Google นะครับ เหมือนโทรศัพท์มือถือเลยครับตัวนี้เหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเลยนะครับ นะฮะเรากดเข้าไปช่องค้นหาข้อมูลแป้นพิมพ์ก็จะขึ้นนะครับเราก็สามารถที่จะพิมพ์ได้ หรือว่าเราสามารถที่จะเชื่อมต่อเมาส์ไร้สายหรือว่าคีย์บอร์ดไร้สายได้นะครับ เดี๋ยวเราออกจากไอแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ กด Return ออกไปนะครับ Exit นะครับยกเลิกนะครับ กดออกนะครับตัวนี้ ก็มาดูแอปพลิเคชันถัดไปก็เป็น
ครับสำหรับพอร์ตช่องต่อต่างๆของ 75 นิ้วนะครับ รุ่น RU7001 นะครับเรามาดูด้านหลังกันครับว่ามีช่องต่ออะไรบ้างครับ หนึ่งเลยนะครับอันนี้ช่องต่อสายแลนนะครับ สายแลน สำหรับ ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับแบบไม่กระตุกไม่เบลอนะครับตัวนี้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับถ้าเราไม่อยากต่อ แบบไร้สายเราก็ต่อแบบต่อสายก็ได้นะครับตัวนี้เป็นพอร์ต component นะครับ component 5เส้นนะครับทั้งแสงและสีและภาพนะครับ อยู่ในตัวเดียวกันนะครับตัวนี้ต้องบอกว่า ถ้าเราต่อจานรุ่นเก่าก็ได้นะครับสีเหลือง สีขาวสีแดงนะครับอันนี้ component นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะมีพอร์ต HDMI อยู่ 3 พอร์ตนะครับ HDMI 1 นะครับ HDMI 2 HDMI 3 นะครับ ตัวนี้ตัวที่ 3 จะฝัง จะเขียนว่า ARC นะครับ Auto Return สำหรับตัวเสียงเองนะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็พอร์ต USB นะครับ USB จะมีอยู่ 2 พอร์ตนะครับ พอร์ตที่ 2 จะเขียนว่า HDD นะครับ ตัวนี้ 5 โวลต์ ตัวนี้จะรองรับ Hard Disk นะครับ ตัวนี้ External Hard Disk นะครับ1 เทราไบต์ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็ USB 5 โวลต์นะครับ อันที่ 1 ตัว Thumb Drive ตัว Flash Drive นั่นเองนะครับ สำหรับ ตัว Optical นะครับ ตัว Optical เสียงออกนะครับ ถ้าเราไม่เชื่อมต่อแบบไร้สายบลูทูธเราก็ต่อแบบ สาย optical ก็ได้นะครับ ตัวนี้จะให้ระบบเสียงดิจิตอลนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายนำแสงนะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นระบบ 5.1 สายนำแสงนะครับ นะฮะดูด้านหลังตัวนี้ก็ จะเป็นตัว tuner นะครับ ตัว tuner นะครับ antenna ตัว tuner เราสามารถที่จะต่อสัญญาณแผงนะครับ ต่อสัญญาณแผงทั่วไปเป็นดิจิตอลฟรีทีวีของรัฐบาลนะครับ 30 กว่าช่องนะครับ เป็นระบบ HD นะครับ HD ก็คือ High Def นะครับ ตัว HDMI ก็ High Definition TV Interface นะครับ ตัวนี้ ให้ความคมชัดระดับ HD นะครับ รองรับ HD มี 3 พอร์ตนะครับ รองรับจานดาวเทียม รองรับชุด home theater นะครับ รองรับชุดเครื่องเล่น Blu-ray นะครับ 3 พอร์ต พร้อมๆกันนะครับ
ในส่วนของการรับประกันทีวีเองที่เป็นUHD TV นะครับ ตัวนี้ก็ขยายการรับประกันเป็น 3 ปีนะครับ ปกติรับประกันแค่ 1 ปีนะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่เข้าไป ลงทะเบียนนะครับ โดยสแกน QR code ตัวนี้ครับ สแกน QR code ตัวนี้ก็จะสามารถขยายการรับประกันเพิ่มเป็น 3 ปีได้นะครับ การรับประกันนะครับก็มีระยะเวลานะครับว่าโปรตัวนี้นะครับจัดตั้งแต่ 1 มกราคม 2563 นะครับก็ถึง 31 ธันวาคม 2563 นะครับการรับประกัน 3 ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว QLED เองนะครับหรือว่าตัว The Frame นะครับหรือว่าตัว Premium นะครับทีวีตัว Premium หรือว่าจะเป็นตัว UHD TV นะครับ ของ Samsung เองทำไมต้องซื้อนะครับ Why Samsung UHD TV นะครับหนึ่งละให้ความคมชัดนะครับระดับ 4K นะครับ Real 4K True RGB นะครับสำหรับแบรนด์อื่นอาจจะแทรกสีขาวเข้ามานะครับ RGB White นะครับแต่ตัวนี้ของ Samsung เองก็จะเป็นแม่สีนะครับ RGB สี Red สี Green สี Blue นะครับ UHD 4K Processor นะครับ โดยการระบบปฏิบัติการให้เฉดสีระดับ Processor นะครับ เข้าถึงคอนเทนต์ได้อย่างง่ายดายนะครับ อันที่ 2 ในการตัดสินใจนะครับ หาคอนเทนต์ด้วย Bigby on TV นะครับ ดีไซน์เพรียวบางนะครับ ดีไซน์เพรียวบางนะครับ จบปัญหาสายรกรุงรังนะครับ ตัวนี้ด้วย Slim Design Clean Cable Solution นะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ